ระวังล้มนะ ระวังล้มนะ ทำอะไรอ่ะ ระวังตกคลองนะตรงนั้นอ่ะ ออกมาเร็ว เอ้ย ไป
ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะ
เฮ้ย น้ำตกอะไรล่ะ น้ำคลอง ครับ อย่าเข้าไปในตะไคร้มันบาดเอาลูก ตะไคร้มันบาด มันบาด ถ้าจะเข้าไปก็ต้องใส่แขนยาวขายาวลูก
นี่ก็คือน้ำตกของเรา
น้ำตกไหนอะ ไม่มี
ลองฟังเสียงนก
คำควบกล้ำ น้ำตกก็ตกไปเลยไม่มีน้ำตกอย่างนี้ไม่ใช่ลูก
ตีหมู